สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงาน ใครคิดร้ายแล้วก็ปองร้ายคุณ เขาเป็นคนแบบไหน เขาจะทำอย่างไร และมันสำเร็จไหม ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พลังงานที่โดดเด่นวันนี้นะคะ ลัคนาราศีแคปริคอร์นราศีมังกรธาตุดิน ริบบาราศีตุลธาตุลม วีนัสราศีพฤษภราศีตุล แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกร จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณนะคะ มี 10 26 7 18 16 20 19 แล้วก็ 25 ขอดูพลังงานของคุณก่อนว่า สาเหตุปัจจัยที่ทำให้ศัตรูคิดร้ายปองร้ายคุณเนี่ยเกิดมาจากสาเหตุอะไร คุณไปทำอะไรไหว หรือว่านะคะ คุณมีความโดดเด่นยังไง เพราะว่าศัตรูของเราเนี่ยนะคะจะมาในรูปแบบที่ อิจฉานะคะอยากเด่นอยากดังอยากดีอยากได้อยากประสบความสำเร็จเหมือนเรา นะคะหมั่นไส้เรา เราพูดอะไรผิดหูเขาเราไม่เข้าข้างเขา นะคะนี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดศัตรูนะคะ พลังงานของคุณนะคะตัวตนของคุณที่ทำให้เกิด การมีศัตรูเกิดขึ้นนะคะเป็นอย่างไร พลังงานของคุณที่ทำให้เกิดศัตรู The Hermit ศัตรูเฝ้ามองเฝ้าส่องเฝ้าดูคุณอยู่นะคะด้วยความเครียด ส่องแล้วเครียดเอง ที่เห็นคุณ มีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของอาชีพการงานการเงิน เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ เข้าถึงได้ยาก นะคะทำอะไรได้ยากมากเพราะว่าคุณสร้างกำแพงจิตใจของคุณเข้มแข็ง นะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้สนใครไม่ได้สนใจใครและคุณก็ไปโฟกัส ที่อนาคตของตัวเองที่งานที่เงินที่ความสำเร็จ ของตัวเอง ในขณะที่ศัตรูเนี่ย ยังหมกมุ่นอยู่กับความคิดเดิมๆนะอคติความคิดนะคะหรือว่าเขาอาจจะทำงานอยู่ที่เดิมแล้วไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าร่ำรวย นะหรือว่าเขาเปรียบเทียบตัวเขาเองกับตัวคุณ ว่าคุณเนี่ย ได้มีการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ไปทำสิ่งใหม่ได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมีงานมีเงินมีความสำเร็จ มีกำแพงมีจิตใจที่เข้มแข็ง นะบั่นทอนจิตใจก็ทำอะไรไม่ได้เป็นคนที่มองไปที่อนาคตข้างหน้าเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติเงินทองมีครอบครัวที่มีความสุขมีหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จมีคนนับหน้าถือตามีคนชื่นชมสรรเสริญยกย่องในขณะที่ตัวของเขายังอยู่ที่เดิมอยู่เลย นะคะในขณะที่ตัวของเขายังทำงานอยู่ที่เดิมและยังไม่ไปไหน และความคิดของเขาเดิมๆอคติเดิมๆก็ฝังเขา กลบอยู่กับที่เดิมๆนะคะกับความทุกข์เดิมๆปัญหาเดิมๆอาจจะเป็นปัญหาการเงินปัญหาการงานปัญหาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างปัญหาของการไม่ปล่อยวางปัญหาของการไม่เปิดโลกทัศน์อันกว้างไกล นะคะนี่คือสิ่งที่ฝังเขาไว้ นะคะซึ่งมันแตกต่างจากคุณมาก นะคะ ก็เลยทำให้เกิดความอิจฉานั่นแหละคุณนะคะพูดง่ายๆรวมๆแล้วก็คืออิจฉานะคะเห็นคุณไปได้ดีมีความสุขประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะเปรียบเทียบกับตัวเองแล้วตัวเองยังย่ำอยู่กับที่อยู่เลย เรามาดูกันใคร พลังงานของใครคิดร้ายปองร้ายคุณนะคะ เขาเป็นคนแบบไหน ล้างพลังงานดีก่อน <laughs> นะคะเราต้องทำให้ไพ่ดีๆกลับหัวให้หมด เปล่านะคะเราต้องล้างไพ่นะทุกคนนะคะเพราะว่าใช้ไพ่สำรับเดียวกัน เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานของ ใครที่คิดร้ายปองร้ายคุณจะมีกลุ่มสังคมแบบไหนคนแบบไหน ที่คิดร้ายปองร้ายคุณบ้างแล้วเราจะได้ป้องกันตัวเอง นะมาดู กลุ่มคนที่คิดร้ายปองร้ายคุณ เป็นกลุ่มคนแบบไหน Queen of Pentacles ในขณะที่คุณนะคะนั่งนิ่งๆนะคะลงทุนลงแรงทำธุรกิจการงาน อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของคุณนะคะคุณมีรายได้ มีอาชีพมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิตมากมาย ได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้มาจากความรู้ความสามารถของคุณได้มาจากความเก่งความฉลาดการศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ลงทุนลงแรงนะคะคุณไม่ได้อยู่เฉยคุณไม่ได้อยู่นิ่ง นะคุณมีในเรื่องของความที่แบบ มีความรู้ความสามารถมั่นอกมั่นใจนะที่จะทำธุรกิจการงานและประสบความสำเร็จนะคะ ในขณะที่ศัตรูเนี่ย10 ดาบเลยนะมีปัญหาการเงิน มีปัญหาการงานมีปัญหาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง สภาวะการเงินฝืดเคือง นะคะแต่ตัวของคุณเนี่ยกลับมีความเจริญก้าวหน้านี่ตัวของเขามีปัญหา นะคะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างการงานนะคะ ทำให้ตัวของเขาเนี่ยเหมือนอยากจะเป็นแบบคุณอยากประสบความสำเร็จอย่างคุณอยากมีการเริ่มต้นใหม่อยากทำอาชีพใหม่อยากมีช่องทางแนวทางทำมาหากิน นะคะแล้วศัตรูของคุณเนี่ยก็น่าที่จะเป็นพลังงานของคนที่ อาจจะ เคยทำงานร่วมกันกับคุณ เคยเป็นกลุ่มสังคมเดียวกัน เคยทำงานสายอาชีพเดียวกันนะคะ แต่ ในขณะที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงออกมาจากสถานที่เดิมๆแล้ว ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยยังประสบพบเจอปัญหาเก่าๆนะสภาวะการเงินฝืดเคือง นะคะถ้าทำงานบริษัทก็คงจะมีในเรื่องของ OT น้อยลง รายได้รายรับน้อยลงนะหรือว่าเงินนะคะก็ฝืดเคือง นะช่องทางทำมาหากินมีช่องทางเดียว ก็เลยทำให้ตัวของพวกเขาเนี่ยนะคะยังอยู่ในสภาวะของปัญหาการเงินอยู่ นะคะอาจจะมีการมาส่องมาดูมาเห็นชีวิตของคุณซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะมีการเริ่มต้นใหม่มีการประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ทำธุรกิจการงานนะคะประสบความสำเร็จ นะในขณะที่เขาแบบ ยังย่ำอยู่กับที่อยู่นะคะกลุ่มสังคมเดิมกลุ่มเพื่อนที่ทำงานเดิมนะ คนที่แบบเหมือนเขาไม่ได้ไปไหนอ่ะไม่ได้คิดที่ จะหาโอกาสใหม่ๆช่องทางใหม่ๆในการทำมาหากิน ก็ยังมีความรู้สึกว่านะคะเมื่อเปรียบเทียบกับตัวคุณแล้วคุณก็ยังนะคะ สามารถที่จะเอาตัวรอด ได้สามารถที่จะมีธุรกิจการงานที่มั่นคงได้ สร้างรายได้มีกินมีอยู่มีใช้ นะคะ มีเงินซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมซื้อเสื้อผ้าสวยๆแต่งตัวดีๆมีความสุขประสบความสำเร็จและคุณก็ไม่ได้สนใจใคร คุณไม่ได้ไปสนใจชีวิตของใครในขณะที่พวกเขา มาส่องมาดูชีวิตของคุณแล้วรู้สึก The Devil นะคะอิจฉาตาร้อน วาบวาบวาบขึ้นมาทันทีนะคะ เรียกได้ว่าทำให้ตัวของเขาเนี่ย เหมือน คิดที่อยากจะเป็นเหมือนคุณอยากจะทำเหมือนคุณนะคะพลังงานของกลุ่มสังคมที่รู้จักกับคุณนี่แหละ นะคะกลุ่มเดิมๆที่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะคะไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรกลุ่มคนเหล่านี้ มีนิสัย นะคะความคิดแบบไหนที่ทำให้เขา รู้สึกนะคะปองร้ายคิดร้ายกับคุณเขาส่อง เขาดูวิถีชีวิตของคุณเขาดูการทำมาหากินของคุณเขาดูนะการลงทุนการลงแรงอาชีพของคุณ นะแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ นะเก่ง มีความรู้รอบด้านเกี่ยวกับการลงทุนการลงแรง การมองหาโอกาสช่องทางทำมาหากินในขณะที่พวกเขาเนี่ย5ดาบเนี่ยมองว่าคุณ เหมือนเขาต้องการที่จะขัดขวางคุณน่ะไม่ให้คุณประสบความสำเร็จแต่ทำไม่ได้นะ เพราะว่าคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณอาจจะทำอาชีพนะคะที่มันเหมือนกับว่าจะต้องใช้ โซเชียลเทคโนโลยีหรือว่าเป็นธุรกิจการงานส่วนตัวนะคะ แล้วทำให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ยเพื่อนเก่าสังคมเก่าทั้งนั้นเลยนะคะ6ถ้วย3ถ้วยกลับหัว พวกเขา นะคะไม่สามารถทำอะไรคุณได้ส่อง บางทีส่องแล้วก็นะคะอาจจะโดนปิดกั้นอาจจะโดน เหมือนกับโดนคุณบล็อกไปด้วยนะคุณไม่สนใจอ่ะนะคะคุณไม่สนใจพฤติกรรม ของคนเหล่านั้นแม้จะเข้ามาส่องมาดูแม้จะเข้ามาพูดมาใส่ร้ายมาคอมเมนต์ระราน คุณก็ไม่สนพลังงานเก่าๆพลังงานที่แบบ เรียกว่า ขี้ปะติ๋วพลังงานผงผงพลังงานไม่มีตัวตน นะคะผู้คนเหล่านั้นยังอยู่ในพื้นที่เดิมๆสถานที่เดิมๆนะอาชีพการงานที่ไม่ได้ สร้างความร่ำรวยหรือว่าโดดเด่นอะไรทำให้ตัวของพวกเขาเนี่ย เหมือนไม่มีความสุข นะกับสิ่งที่เขาทำเหมือนเขาเจอวิบากกรรม นะคะเหมือนเขาเจอชะตากรรมที่แบบ ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ปรับปรุงชีวิตของตัวเองไม่เรียนรู้ ไม่ศึกษาหาความรู้ไม่ไขว่คว้าค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆในการทำมาหากินชีวิตก็เลย3ถ้วยอินเวิร์ตกลับหัว นะคะไม่มีความสุข นะไม่มีความสำเร็จไม่มีโอกาสดีๆ นะคะไม่มีชื่อเสียงไม่มีความโด่งดังนะคะจมปัก อยู่กับสถานที่เดิมๆพื้นที่เดิมๆไม่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นอะไรเลยคนแบบนี้ นะคะ ไม่มีความรู้ความสามารถในการพูด ไม่มีความรู้ความสามารถในการให้คำแนะนำนะคะมีแต่อีโก้ มีแต่ความทิฐิที่อยากจะเอาชนะ ในรูปแบบของการที่แบบเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวเอง คิดว่าสิ่งตัวเองทำคิดว่าสิ่งตัวเองมี ประสบความสำเร็จแล้ว คิดว่าตัวเองทำถูกแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยนะเป็นกลุ่มคนที่แบบมีสังคมมีเพื่อนเยอะนะมีคนรู้จักเยอะ นะในแวดวงสังคมเดิมๆอ่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วด้วยนะคะ แต่ เป็นสังคมจอมปลอม สังคมที่ปั้นหน้าเข้าหากัน สังคมที่พูดซุบซิบนินทานะ กับคนที่โดดเด่นดีกว่า นะคุณอาจจะมีความแปลกแยกแตกต่างจากกลุ่มสังคมเหล่านั้น คุณไม่ชอบเกาะกลุ่ม คุณไม่ชอบรวมกลุ่ม คุณไม่ชอบเข้าสังคม คุณรู้สึกว่ามันเสียเวลาชีวิตกับการทำมาหากิน คุณรู้สึกว่ากลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยคืออยากได้ อยากประสบความสำเร็จแต่ไม่มีความพยายาม นะคะ จึงทำให้พวกเขาเหล่านั้น ยังมีความทุกข์ยังมีความที่แบบ เหมือนรายได้ ยังไม่มีโอกาสเข้ามาหรือว่าไม่มีช่องทางทำมาหากินเข้ามา เขาจะทำอะไรคุณไหมกลุ่มคนเหล่านี้โอ้โหคิดจนหัวแตก คิดจนหัวแทบจะระเบิดก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกนะคะได้แต่ชื่นชมได้แต่ยินดี ได้แต่มองเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ย พุ่งไปข้างหน้า อย่างรวดเร็วมีความสุข นะคะกระยิมยิ้มย่องนะคะมีความสุขได้มีโอกาสดีๆได้มีความสำเร็จ ในขณะที่พวกเขาไม่เคยสนใจอะไรเลย เขาก็นะคะจมอยู่กับความทุกข์ ได้เท่าที่ได้นั่นแหละนะคะรายได้หรือว่าการเงินได้มานะคะ1เหรียญ นะแล้วก็รายจ่ายเยอะมากมายนะ แล้วเขาก็มีความเหมือนพออกพอใจกับสิ่งที่เขาได้แล้ว ไม่อยากจะทำอะไรมันมากกว่านี้ให้มันเหนื่อยอยู่แค่นี้พอละ ไม่ต้องไปไหนหรอกแต่ความรู้สึกในใจน่ะอยากได้นะอยากทำนะอยากมีความสุขอยากมีความสำเร็จเหมือนคุณแต่ทำไม่ได้ นะคะ และ เขามีแผนการอะไรจะทำกับคุณไหมโอ้ แผนการก็ทำไม่ได้ นะคะอยากรวยก็ทำไม่ได้อยากเก่งอยากประสบความสำเร็จอยากเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน นะก็ทำไม่ได้อีกไม่มีความมั่นใจกลัว นะกลัวตกงานกลัวเปลี่ยนงานกลัวออกงานกลัวตกงานกลัวเหนื่อย กลัวลำบากนะคะ กลัวว่าทำงานเยอะแล้วจะเหนื่อยจะลำบากนะคะ กลัวว่าจะไม่มีเวลาจับกลุ่มเมาท์มอยคุยกับเพื่อน กลัวว่านะ เหมือนกับ ชีวิตของพวกเขาอะคิดอยากได้นะคิดอยากได้อยากเป็นอยากดีอยากเด่นอยากดังอยากได้ในแค่นั้นน่ะ นะ ถ้ามีงานที่แบบเพิ่มมากขึ้นมีโอทีมากขึ้นก็ทำ นะคะก็ได้แค่นั้นแหละ นะก็ไม่คิดที่จะหาช่องทางโอกาสใหม่ๆโซเชียลหรือว่าศึกษาหาความรู้ใหม่ๆรู้สึกว่ามันเหนื่อยรู้สึกไม่อยากลงทุนรู้สึกไม่อยากลงทุนลงแรงกับตัวเองรู้สึกว่าไม่อยากจะขวนขวายเริ่มต้นหาความรู้ใหม่นะคะ ถ้าเขาคิดจะทำอะไรกับคุณเนี่ยสิ่งที่เขาคิดจะทำต่อจากนี้ต่อไปคิดอะไร7ดาบส่อง นะคะ ส่องแล้วก็หาข้อผิดพลาดของคุณ หาโอกาสที่จะทำให้ตัวของคุณเนี่ยนะเศร้าเสียใจ บั่นทอนจิตใจของคุณ ส่องเพื่อที่จะทำให้คุณไม่มั่นคงในอาชีพการงาน ส่องเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยนะคะ เรียกว่าตัดสินคุณอะหรือว่านำเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะที่มันอาจจะ ไปซุบซิบนินทาได้อะไรเงี้ยนะคะ มันก็มีความชื่นชมมันมีความที่แบบเหมือนเห็นคุณทำนะคุณเป็นคนดีนะคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะแล้วคุณก็ประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง นะคุณเชื่อมั่นในตัวเองคุณใช้ความรู้ความสามารถของตัวเอง นะสร้างผลงานสร้างสิ่งดีๆเข้ามาในขณะที่กลุ่มผู้คนเหล่านี้คือเลือกที่จะ ทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าในสิ่งเดิมๆ พฤติกรรมเดิมๆนะคะแล้วก็กลั่นแกล้งคุณนะบั่นทอนคุณ ทำอะไรคุณได้ไหมกลุ่มคนเหล่านี้ ปองร้ายคุณคิดร้ายคุณเดือดสัน ทำอะไรคุณไม่ได้คุณไปไกลแล้วคุณประสบความสำเร็จคุณมองไปที่อนาคตข้างหน้าอย่างเดียวคุณเมินเฉยคุณไม่สนใจ นะคะคุณไม่ใส่ใจเลยพลังงานแบบเนี้ย คุณเติมเต็มตัวเองได้ คุณมีความสุขได้คุณประสบความสำเร็จแล้วคุณมีจิตเป็นสมาธิ คุณมีความมั่นคงในด้านของจิตใจวุฒิภาวะสติปัญญา คุณเป็นคนที่มีความอดทนนะคะ เจอพลังงานเล็กๆแบบนี้นะคะมีแต่เขาอ่ะจะเพ่นหนีคุณมีแต่เขาจะเดินหันหลังให้คุณเพราะว่าทำอะไรคุณไม่ได้ นะกลั่นแกล้งคุณก็ไม่ได้ยัดเยียด นะพลังงานลบๆส่งพลังงานลบๆมาคุณก็ไม่สนใจ นะคะคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณอ่ะ เหมือนกับว่าคุณเจอ พลังงานลบๆนะเรื่องราว toxic หรือว่าพลังงานของคนที่คิดแบบนี้คิดร้ายปองร้ายคุณบ่อยจนคุณสามารถที่จะ เยียวยาความรู้สึกของตัวเองและสร้างกำแพงป้องกันตัวเองได้แล้วนะคะ และชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรคนคิดร้ายทำร้ายคุณเนี่ย ชีวิตของคุณเนี่ยคุณไม่สนนะ จากที่คุณเคยมีในเรื่องของการที่แบบ คือทำดีแล้วไม่ได้ดีอ่ะ พูดดีด้วยก็แล้วนะคะไม่สนใจให้อภัยก็แล้ว นะคะหรือว่าเหมือนกับเมินเฉยกับสิ่งต่างๆก็แล้ว คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีปาฏิหาริย์คุณมีความดีคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ คุณเป็นคนที่ทำงานหนัก คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ คุณเป็นคนที่มีความขยันนะคะแล้วคุณก็เหมือนกับว่า รู้จักเอาตัวรอดได้นะคะหรือว่าพลังงานเก่าๆพลังงานเดิมๆวนเวียนกลับมาครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อที่จะกลั่นแกล้งคุณ แต่มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะคุณไปไกลแล้ว จิตวิญญาณของคุณความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยไปไกลแล้วทิ้งช่วงห่าง จากชีวิตของเขาไปมาก จนเขาไม่สามารถที่จะเข้ามานะคะ เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณได้เข้ามาสอดแทรกหรือว่าเข้ามาทำลายคุณได้เขาได้แต่ยืนมองคุณ อยู่ที่ไกลๆ นะคะซึ่งตัวของคุณเนี่ย ไปไกลแล้วอะนะคะประสบความสำเร็จแล้ว ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก นะคะคุณมีแต่ความสำเร็จ คุณมีแต่สิ่งดีๆนะคุณเอาเวลา เอาชีวิตของคุณไปสนใจการลงทุนการลงแรงการพัฒนาชีวิตการสร้างรายได้การสร้างอาชีพ การเหมือนกับ เรียกว่าประสบการณ์ในอดีตสอนให้คุณ เมินเฉย สอนให้คุณไม่สนใจสอนให้คุณไม่ใส่ใจต่อพลังงานเหล่านี้มันไม่มีประโยชน์ นะคะ มันไม่ต้องไปเสียเวลาเลยไม่ต้องแคร์ และไม่ต้องให้และไม่ต้องสงสาร คุณไม่มีความสงสารใดๆคุณไม่มีความเมตตาใดๆ ต่อพลังงานแบบเนี้ย นะคะปล่อยให้เขาจมปัก ปล่อยให้เขาอยู่กับ ความคิดลบๆอคติของเขาปล่อยให้เขาย่ำอยู่กับที่ ปล่อยให้เขาเหมือนกับว่าชีวิต นะอยู่แค่นั้นแหละนะคะแม้จะเจอสถานการณ์เหตุการณ์นะก็ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย ในขณะที่คุณน่ะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะเรียนรู้หาความรู้ตลอดเวลา นะคะหาโอกาสตลอดเวลา นะคะดูสิ ในโลกที่แบบวิวัฒนาการมันเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปอะนะคะทรัพยากรมนุษย์จะถูกด้อยค่าลงไปมาก นะระบบ AI เทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆจะเข้ามาแทนที่ มนุษย์นะคะจะเป็นเหมือนกับ สมองของมนุษย์นะคะอาจจะล้าหลังล้าสมัย สมองของมนุษย์จะยึดติดอยู่กับแต่สิ่งเดิมๆนะคะ นี่คือ ความแตกต่างนะคะของคุณและคนที่คิดร้ายปองร้ายคุณนะคะไปดูซิว่าชีวิตของใครจะมีความเจริญก้าวหน้ากว่ากันนะคะเห็นเลย เปิดไพ่ให้เห็นนะคะ ชีวิตของคุณ ชีวิตของ คนที่คิดร้ายชีวิตของคุณดูสิสองเหรียญปรับเปลี่ยน นะหาโอกาสหาช่องทางทำมาหากินได้ตลอดเวลามีเงินมีกินมีใช้ไม่ขาดมือในขณะที่ นะคะ ชีวิตของคนที่คิดร้ายของคุณเนี่ยคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่ นะสามารถจะเริ่มต้นใหม่ได้นะ แต่เหมือนกับ มันอาจจะช้าไป นะหรือว่าการทำสิ่งใหม่ๆของเขาการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆของเขามีแต่เขาอาจจะไม่ทำก็ได้ นะคะ นี่คือพลังงานของคุณกับคนที่คิดร้ายคุณเนาะ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ